ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป สำหรับชาวช่อง Thutsapong Studio เรามีไอเทมโค้ดสุดพิเศษ เพื่อเตรียมตัวสำหรับ Siege Battle เพียงแค่สมัครและล็อกอินเข้าเกม ก็รับไอเทมสุดพิเศษไปเลย Siege Battle กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วใน Freelife Origin เตรียมตัวกันให้พร้อมกับสงครามสุดมัน ที่ท้าคุณและเพื่อนพ้องมาลองกับความหลากหลายไม่ซ้ำใครได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android แล้วเพื่อไม่เป็นการรอช้า เราไปรับชมสปอยกันเลยครับ โนบิตะ เด็กชายที่ตื่นนอนไปโรงเรียนสายทุกวัน แถมก็ยังโดนครูทำโทษเป็นประจำอีกด้วย เล่นกีฬาก็ไม่ได้เรื่อง ขนาดใจโกะที่เป็นน้องสาวของใจแอนก็ยังถือว่าเล่นกีฬาได้เก่งกว่าโนบิตะซะอีกครับ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังสอบตกได้ศูนย์คะแนนเป็นประจำ แถมยังชอบงีบหลับตลอดเวลาอีกด้วย ทำให้โซบิที่เป็นหลานของหลานโนบิตะได้เห็นถึงความไม่เอาไหนของปู่ทวดของเขา เขาจึงได้ส่งโดราเอมอนไปดูแลปู่ทวดโนบิตะ โดยหวังว่าการส่งโดราเอมอนไปครั้งนี้ จะทำให้โนบิตะนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตในอนาคตของเขา ไม่ให้โนบิตะและก็รวมถึงลูกหลานในอนาคตของเขาลำบากไปด้วย และแก้ไขให้โนบิตะได้แต่งงานกับชิซุกะ ไม่ใช่เจโกะน้องสาวของใจแอน ซึ่งโซบิก็ได้ตั้งโปรแกรมของโดราเอมอนเอาไว้ว่า ต้องทำให้โนบิตะนั้นมีความสุขให้ได้ ไม่งั้นโดราเอมอนก็จะอดกลับไปที่อนาคต แต่ถ้าโดราเอมอนคิดจะฝ่าฝืนคำสั่งโปรแกรมที่โซบิตั้งไว้ล่ะก็ เขาก็จะถูกโปรแกรมช็อตตามที่เห็นเลยครับ และนี่มันก็คือจุดเริ่มต้นของโดราเอมอน Stand by Me เพื่อนกันตลอดไปนั่นเอง โดยโดราเอมอนก็ได้ให้คำสัญญากับโนบิตะเอาไว้ว่า จะทำให้โนบิตะนั้นได้แต่งงานกับชิซุกะให้ได้ เพราะว่ามันคือทางเดียวที่จะทำให้โนบิตะนั้นมีความสุขนั่นเอง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรียกได้ว่าโดราเอมอนก็อำนวยความสะดวกให้กับโนบิตะแทบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปโรงเรียนสาย นั่นจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ก็แค่ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้แก้ปัญหาซะเลย วิชาคณิตศาสตร์มันยากมากใช่ไหม งั้นก็ขนมปังช่วยจำแก้ปัญหาซะเลย และมันก็ทำให้โนบิตะสามารถสอบผ่านวิชาเลขมาอย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวครับ หรือไม่ว่าจะโดนใจแอนแกล้ง ม่อนเพื่อนซี้คนนี้ก็จัดให้เสมอครับ เอาผ้าคลุมล่องหนให้โนบิตะไปจัดการเองซะเลย ชีวิตของโนบิตะเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ พอหลังจากที่โดราเอมอนเข้ามาเนี่ย เขาก็ช่วยให้โนบิตะนั้นแฮปปี้ มีความสุขตลอดเวลาไปกับชิซุกะ และเพื่อนๆของเขาไปพร้อมกันอีกด้วย แต่ถ้าว่าชีวิตของโนบิตะมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมครับ ยกเว้นแต่มีอย่างหนึ่งที่โนบิตะลืมคิด นั่นก็คือคู่แข่งของเขา อย่างเดคิซึงิ ชายผู้ที่เก่งทางด้านกีฬา นิสัยดี เรียนเก่ง หล่อ แถมยังมีความเป็นสุภาพบุรุษอีกด้วย จนทำให้โนบิตะก็คิดว่าชิซุกะอาจจะชอบเดคิซึงิก็ได้ โนบิตะจึงได้ไปขอร้องโดราเอมอนตามเคยครับว่าทำให้เขาสามารถเอาชนะเด็กคิซึงิคุงให้หน่อยโดราเอมอนที่ฟังแบบนั้นก็เลยจัดให้ตามคำขอครับด้วยการใช้ของวิเศษที่มีชื่อว่าไข่แสนรักในการทำให้ชิซุกะหันมาหลงรักโนบิตะแบบหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวครับซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่โดราเอมอนคาดเอาไว้เพราะเขาก็ได้ใช้ห่วงผ่านตลอดในการทำให้ชิซุกะตกลงมาในไข่แสนรักได้แต่ทว่าบุญมาแต่กำบังไปหน่อยครับเพราะว่าเด็กคิซึงิก็ดันร่วงจากห่วงผ่านตลอดมาตกที่บ้านของโนบิตะตอนที่ไข่แสนรักฟักตัวพอดีผลสุดท้ายมันก็เลยทำให้ชิซุกะจึงได้ตกหลุมรักเด็กคิซึงิไปแทนครับโดราเอมอนได้บอกกับโนบิตะว่าเครื่องมือของวิเศษมันทำไม่ได้ทุกอย่างนายต้องรู้จักใช้ความพยายามของตัวเองบ้างทำให้โนบิตะที่ฟังแบบนั้นเขาก็เลยได้ลองเอาเรื่องนี้มานอนเก็บคิดทั้งคืนครับจนกระทั่งโนบิตะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลองพยายามด้วยตัวเองดูสักครั้งด้วยการฝึกอ่านท่องจำวิชาเลขเรียกได้ว่าโนบิตะนี่ก็ติวมาอย่างดีจนมั่นใจในระดับหนึ่งเลยครับแต่พอถึงวันสอบจริงเท่านั้นแหละความรู้เท่าหางอึ่งครูออกสอบที่หนึ่งก็ทำโนบิตะนี่อึ้งไปเลยครับเพราะวิชาที่ครูออกสอบนั้นมันเป็นวิชาภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์ซึ่งผลสุดท้ายก็คงรู้ๆกันอยู่ว่าโนบิตะนั้นสอบได้ศูนย์คะแนนกลับมานั่นเองจนสุดท้ายโนบิตะก็คิดว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะสมกับชิซุกะแล้วก็ได้เขาก็เลยขอยอมแพ้กับเรื่องที่จะแต่งงานกับชิซุกะครับแต่ที่โนบิตะจำเป็นต้องยอมตัดใจกับชิซุกะไปเนี่ยไม่ใช่ว่าโนบิตะไม่รักชิซุกะนะครับแต่เป็นเพราะว่าเป็นห่วงมากกว่าถ้าได้ยอมให้ชิซุกะอยู่โดยที่ไม่มีเขาและหลังจากนั้นเป็นต้นมาโนบิตะก็เลิกที่จะอยู่ห่างชิซุกะครับหรือไม่ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชิซุกะเกลียดด้วยการเปิดกระโปรงชิซุกะนั่นเองแต่นั่นมันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้ชิซุกะเกลียดโนบิตะได้ครับเพราะหลังจากนั้นเองชิซุกะก็ได้มาหาโนบิตะถึงบ้านทำให้โนบิตะที่เห็นแบบนั้นก็เลยขอให้โดราเอมอนช่วยทำให้ชิซุกะเกลียดตัวเขาหน่อยโดราเอมอนก็เลยจัดให้ตามคำขอครับด้วยการเอายาชิงจังให้โนบิตะกินแต่ถ้าว่ายานี้มันก็ควรกินนิดเดียวไม่ใช่กินหมดเหมือนกับโนบิตะครับผลสุดท้ายมันก็เลยทำให้คนรอบข้างของโนบิตะจึงต้องหนีออกจากบ้านเพราะออร่าความเกลียดชังจากยาที่โนบิตะกินไปนั่นเองแต่ถ้าว่าชิซุกะเขาก็กลับไม่หนีไปไหนครับแต่เขาเลือกที่จะช่วยโนบิตะออกมาจากวังเวียนนั้นโดยการพาโนบิตะไปอ้วกจนสามารถทำให้โนบิตะกลับมาเป็นปกติได้นั่นเองซึ่งมันก็เลยทำให้ชิซุกะเนี่ยก็ทั้งโกรธและเป็นห่วงโนบิตะอยู่ไม่น้อยเลยครับแต่ถ้าว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นมันก็ได้ทำให้อนาคตของโนบิตะเปลี่ยนไปครับเพราะโดราเอมอนก็ได้เอาภาพในอนาคตให้โนบิตะดู ซึ่งนั่นมันก็คือภาพของชิซุกะที่กำลังตีลูกของโนบิตะอยู่นั่นเอง หรือถ้าจะให้อธิบายเป็นประโยคสั้นๆว่าโนบิตะได้แต่งงานกับชิซุกะครับทำเอาโนบิตะที่เห็นเนี่ยก็เขินจนตัวงอกันเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าวันต่อมาโนบิตะก็ได้เห็นเดคิซุงิกำลังขอชิซุกะแต่งงานอยู่ และชิซุกะก็ดันตอบตกลงอีกด้วยครับ แต่เดคิซุงิก็ได้บอกโนบิตะไปว่านี่เป็นแค่การซ้อมละครโรงเรียนเฉยๆทำเอาโนบิตะที่ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกวิตกจริตขึ้นมาทันทีว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่ได้แต่งงานกับชิซุกะก็ได้ โดราเอมอนก็เลยเอาทีวีกาลเวลามาให้โนบิตะดูอนาคตของตัวเองซะเลยครับ ซึ่งชิซุกะในอนาคตก็ได้ชวนโนบิตะไปปีนเขาด้วย แต่ทว่าโนบิตะก็ได้ตอบปฏิเสธชิซุกะไป และนั่นมันก็เลยทำให้ชิซุกะจึงต้องไปปีนเขากับเพื่อนคนอื่นแทนครับ แต่ในขณะที่ชิซุกะกำลังปีนเขาอยู่นั้น เขาก็ได้บังเอิญพลัดหลงจากฝูงเพื่อนครับ ทำให้โนบิตะในปัจจุบันได้เห็นแบบนั้น เขาก็เลยคิดที่จะไปช่วยชิซุกะในอนาคต ด้วยการใช้ผ้าคลุมกาลเวลาเร่งอายุของตัวเองให้เป็นอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า และใช้ time machine ในการเดินทางไปหาชิซุกะในอนาคตครับ ซึ่งโนบิตะในปัจจุบันที่ได้เดินทางไปหาชิซุกะในอนาคตละนั้น มันก็ทำให้ชิซุกะก็ถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียว ว่าโนบิตะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย และหลังจากนั้นทั้งคู่จึงได้พากันมาหลบในถ้ำต่อครับ แต่ทว่าอาการของชิซุกะในตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะเขาก็เริ่มเป็นไข้หนักขึ้นเรื่อยๆ ชิซุกะได้พูดบอกกับโนบิตะว่าคำตอบของคำถามโนบิตะก็คือตกลงทำเอาโนบิตะที่มาจากปัจจุบันก็งงสิครับ ว่าชิซุกะกำลังตกลงอะไรอยู่ ก่อนที่ชิซุกะจะได้สลบไปในที่สุด ทำเอาโนบิตะที่เห็นแบบนั้น เขาก็เลยทำการแบกร่างชิซุกะมา เพื่อที่ว่าโนบิตะจะได้พาชิซุกะนี่ออกไปทางประตูไปที่ไหนก็ได้นั่นเอง แต่ประตูไปที่ไหนก็ได้ ที่โนบิตะใช้เดินทางมาที่นี่นั้น เขาก็กลับหาไม่เจอครับ ทำให้โนบิตะก็เลยเลือกใช้วิธีสุดท้ายของเขา ด้วยการส่งความทรงจำในเหตุการณ์ตอนนี้ไปให้กับโนบิตะในอนาคต ซึ่งมันก็กลับได้ผลจริงๆด้วยครับ เพราะว่าโนบิตะในอนาคตสามารถจำเหตุการณ์ตอนนี้ของเขาในอดีตได้นั่นเอง ก่อนที่โนบิตะในอนาคตจะได้พาทั้งคู่ขึ้นรถ และรีบส่งชิซุกะไปโรงพยาบาลต่อครับ ซึ่งหลังจากนั้นเองโนบิตะในอนาคตก็ได้บอกกับโนบิตะในปัจจุบันว่า ตอนนี้ชิซุกะปลอดภัยพ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่โนบิตะในปัจจุบันจะได้บอกกับโนบิตะในอนาคตว่า คำตอบที่ชิซุกะพูดมาตอนก่อนจะสลบไปคือตกลงครับทำเอาโนบิตะในอนาคตที่ฟังแบบนั้นเขาก็ถึงกับดีใจจนหน้าแดงกันเลยทีเดียวเพราะนั่นมันก็คือคำตอบที่ชิซุกะจะยอมแต่งงานกับโนบิตะด้วยนั่นเองใช่ครับทำให้โนบิตะในปัจจุบันและก็รวมถึงโดราเอมอนนั้นก็ดีใจตามๆกันเลยครับที่โนบิตะในอนาคตจะได้แต่งงานกับชิซุกะนั่นเองส่วนทางโนบิตะในตอนนี้ที่ได้กลับไปยังโลกปัจจุบันของตัวเองคืนละนั้นเขาก็ได้รวบรวมความกล้าของตัวเองมาบอกกับชิซุกะว่าฉันจะทำให้เธอมีความสุขไปชั่วชีวิตตลอดกาลใช่ครับภารกิจของโนบิตะในตอนนี้เรียกได้ว่า mission complete ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ว่าได้เพราะหลังจากนั้นมันก็ทำให้โนบิตะรู้สึกมีความสุขไปอย่างมากเลยครับจนทำให้โปรแกรมของโดราเอมอนที่โซบิเคยตั้งค่าเอาไว้เห็นว่าโดราเอมอนนั้นสามารถทำให้โนบิตะมีความสุขได้แล้วเขาจึงบอกให้โดราเอมอนกลับมายังโลกอนาคตคืนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ แต่ทว่ากลับทำให้โดราเอมอนที่ควรจะดีใจที่ได้กลับไปยังโลกอนาคตนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจที่จะได้กลับไปมากกว่าเพราะว่าด้วยความผูกพันของโดราเอมอนกับโนบิตะและการกลับไปครั้งนี้ทำให้โดราเอมอนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาหาโนบิตะอีกต่อไปแล้วทำให้โนบิตะที่ได้รู้เรื่องนี้จากโดราเอมอนเข้าเขาก็ไม่อยากให้โดราเอมอนกลับไปครับแต่ทว่าโดราเอมอนก็ไม่สามารถฝืนคำสั่งของโปรแกรมที่โซบิตั้งเอาไว้ได้ทำให้โดราเอมอนจึงได้ถามคำถามกับโนบิตะไปว่าถ้าไม่มีฉันนายจะอยู่ได้อย่างราบรื่นใช่ไหมและนายจะสามารถลุกขึ้นมาสู้กับไจแอนท์และซูเนโอได้ใช่ไหมแต่ทว่าโนบิตะก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่เขาเลือกที่จะขอออกมาข้างนอกบ้านคนเดียวจนได้มาพบกับไจแอนท์เข้าและไจแอนท์ในตอนนี้ก็กำลังคันไม้คันมืออยู่ด้วยครับทำให้โนบิตะในตอนนี้ก็เลยขอสู้กับไจแอนท์อย่างสุดกำลังจนทำให้โนบิตะก็สามารถเอาชนะไจแอนท์ได้ในที่สุดทำเอาโดราเอมอนที่เห็นเนี่ยเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวโนบิตะเป็นอย่างมากเลยครับที่สามารถเอาชนะไจแอนท์ได้นั่นเองและในคืนนั้นโดราเอมอนก็ได้มานั่งเฝ้าโนบิตะเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่เช้าต่อมาโดราเอมอนจะได้กลับไปยังโลกอนาคตของเขาคืนแล้วนั่นเองแต่ทว่าเรื่องของโนบิตะกับไจแอนท์ก็ดูเหมือนจะยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับเพราะด้วยความแค้นของไจแอนท์ที่แพ้การต่อสู้ให้โนบิตะในตอนนั้นมันก็เลยทำให้เขาจึงได้โกหกโนบิตะไปว่าโดราเอมอนกลับมาที่นี่คืนแล้วใช่ครับโนบิตะนี่ก็เชื่อไจแอนท์สนิทเลยแต่ทว่าเมื่อโนบิตะก็รู้ความจริงทีหลังจากไจแอนท์และซูเนโอว่านี่เป็นแค่การโกหกเฉยๆทำให้โนบิตะที่ฟังแบบนั้นก็แค้นทั้งคู่จนคลื่นไส้มากๆเลยครับจนสุดท้ายโนบิตะจึงได้งัดไม้ตายไร้พ่ายของเขานั่นก็คือน้ำยาโกหกที่เป็นของวิเศษชิ้นสุดท้ายของโดราเอมอนที่ได้ทิ้งให้กับโนบิตะนั่นเองครับและโนบิตะก็ได้ดื่มมันเข้าไป ก่อนที่เขาจะได้พูดบอกกับซูเนโอะเป็นคนแรกว่าวันนี้นายจะไม่โดนหมากัดใช่ครับเพราะมันก็ได้มีหมามาวิ่งไล่กับซูเนโอะนั่นเองส่วนใจแอนวันนี้แม่น่าจะทำดีกับนายมากๆแบบพิเศษพิเศษเลยโนบิตะพูดไม่ทันไรแม่ของใจแอนก็ได้โผล่มาพร้อมกับก็ได้ลากตัวใจแอนกลับไปที่บ้านของเขาคืนครับส่วนโนบิตะที่ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนั้นแม่ของโนบิตะก็ได้ถามกับโนบิตะไปว่าเป็นไงบ้างเจอโดราเอมอนบ้างไหมโนบิตะจึงได้ตอบกลับไปว่าหาไปก็ไม่เจอโดราเอมอนหรอกครับเพราะโดราเอมอนเขาก็คงไม่กลับมาอีกแล้วแต่ทว่าคำพูดของโนบิตะในเมื่อกี้บวกกับฤทธิ์ของน้ำยาโกหกที่ยังคงทำงานอยู่มันก็เลยทำให้โดราเอมอนนั้นจึงสามารถกลับมาอยู่กับโนบิตะได้นั่นเอง และนี่มันก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปนั่นเอง หลังจากที่โนบิตะได้จัดฉลองงานเลี้ยงกับเพื่อนของเขาที่ในวันพรุ่งนี้โนบิตะก็จะได้แต่งงานกับชิซุกะแล้วนั้นมันก็เลยทำให้โนบิตะก็คิดมากกับอนาคตของเขาอยู่ไม่น้อยเลยครับตัดมาที่โนบิตะในปัจจุบันในขณะที่โนบิตะกำลังโดนแม่ของตัวเองว่าเพราะสอบได้ศูนย์คะแนนตามเคยนั้นมันก็เลยทำให้โนบิตะก็อดคิดไม่ได้ว่าที่แม่ชอบว่าด่าทอตลอดแบบนี้จนไม่เว้นแม้กระทั่งวันเกิดของเขาบางทีฉันอาจจะเป็นลูกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงก็ได้แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีสินค้าบางอย่างจากอนาคตที่ได้ส่งผ่านมายังโต๊ะลิ้นชักของโนบิตะและนั่นมันก็คือเชือกสลับเปลี่ยนที่เป็นสินค้าทดลองจากบริษัทในอนาคตที่ได้ส่งมาให้ทดลองใช้นั่นเองครับและความสามารถของเชือกเส้นนี้ก็คือการสลับร่างซึ่งกันและกันของคนที่จับเชือกทั้งสองฝั่งครับแต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งมาหาโนบิตะจนทำให้โนบิตะนั้นสลบไปก่อนที่เขาจะได้ตื่นขึ้นมาอีกทีและรีบขึ้น time machine ไปยังที่หนึ่งด้วยความรีบร้อนครับแต่ไม่นานหลังจากนั้นโนบิตะก็ได้กลับมาคืนพร้อมกับจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้โนบิตะก็ได้ถามกับโดราเอมอนไปว่าฉันทำอะไรไปบ้างเพราะเมื่อกี้มันก็ได้มีตัวเขาอีกคนกับโดราเอมอนอีกคนมาส่งเขาคืนที่นี่ทำให้โดราเอมอนที่ฟังแบบนั้นเขาก็คิดว่าบางทีอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอยู่ก็ได้ซึ่งในตอนนั้นเองแม่ของโนบิตะก็กำลังขึ้นมาหาโนบิตะอยู่พอดีทำให้โนบิตะจึงต้องรีบหาที่ซ่อนข้อสอบศูนย์คะแนนของเขาที่เหลือครับแต่ในขณะที่โนบิตะกำลังหาที่ซ่อนอยู่นั้นมันก็ได้มีโดราเอมอนจากอนาคตที่ใส่ผ้าคลุมล่องหนมาเอาไม้เท้าตามหาของโดราเอมอนในปัจจุบันไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับจนสุดท้ายมันก็เลยทำให้ทั้งคู่จึงได้ขึ้นไปหลบแม่ของโนบิตะบนเพดานแทนส่วนโนบิตะที่ได้หาที่ซ่อนข้อสอบศูนย์คะแนนเจอแล้วนั้นมันก็ทำให้เขาจึงได้เจอกับตุ๊กตาหมีเก่าๆที่คุณย่าเคยให้ไว้นั่นเองครับทำให้โนบิตะที่เห็นเนี่ยเขาก็เลยได้นึกถึงตอนสมัยวัยเด็กของเขา และนั่นมันก็ทำให้โนบิตะจึงได้รู้สึกคิดถึงคุณย่าจนอยากที่จะเจอท่านอีกสักครั้งขึ้นมาทันทีโนบิตะเลยได้ไอเดียว่าก็แค่นั่ง time machine เดินทางไปอดีตตอนที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่โดยโนบิตะก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับโดราเอมอนเอาไว้ว่าจะแอบมองคุณย่าจากที่ไกลๆเท่านั้นว่าแล้วทั้งคู่จึงได้เดินทางไปอดีตในตอนที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ซึ่งในยุคนี้โนบิตะจะมีเพียงแค่สามขวบและก็ยังคงโดนใจแอนกับซูเนโอะแกล้งตามเคยครับแต่ทว่าทุกครั้งที่โนบิตะโดนแกล้งก็จะคอยมีชิซุกะมาปลอบโนบิตะอยู่ทุกครั้งส่วนโนบิตะในปัจจุบันก็ได้มาสั่งสอนใจแอนกับซูเนโอะด้วยการต่อยที่หัวคนละทีในข้อหาชอบรังแกโนบิตะในยุคนี้อยู่เป็นประจำครับแต่ในตอนนั้นเองคุณย่าก็ได้เดินผ่านมาทางนี้พอดีทำให้โนบิตะที่ได้เห็นคุณย่าในยุคนี้ยังมีชีวิตอยู่เขาก็รู้สึกดีใจจนร้องไห้ขึ้นมาทันทีและด้วยที่ว่าโนบิตะในยุคนี้ยังเด็กอยู่มันก็เลยทำให้โนบิตะก็มีนิสัยเอาแต่ใจเป็นเอกลักษณ์จนทำให้ชิซุกะในยุคนี้ก็รู้สึกเกลียดโนบิตะขึ้นมาทันทีทำเอาโนบิตะในยุคปัจจุบันที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยได้เข้ามาสั่งสอนโนบิตะในยุคนี้ขึ้นมาทันทีทำให้แม่ของโนบิตะจึงได้ออกมาปกป้องโนบิตะในยุคนี้แต่ทว่าโนบิตะจะพยายามเล่าว่าตัวเองมาจากอนาคตหรือว่าเป็นลูกของตัวเองมากแค่ไหนมันก็ทำให้แม่ของโนบิตะในยุคนี้คิดว่าโนบิตะกับโดราเอมอนนั้นเป็นคนสติไม่ดีครับแต่ทว่าโนบิตะก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะเจอกับคุณย่าเขาจึงได้ทำการเข้ามาหลบในห้องของคุณย่าก่อนที่โนบิตะจะได้ทำการถามคุณย่าว่าโนบิตะน่ารักไหมครับซึ่งคุณย่าก็ตอบว่าโนบิตะนั้นน่ารักมากๆแต่น่าเสียดายที่ย่าคงไม่มีโอกาสได้ดูแลโนบิตะไปนานๆเพราะด้วยอายุที่ป่านนี้แล้วแต่อย่างน้อยย่าก็อยากเห็นโนบิตะในตอนประถมที่หิ้วสะพายกระเป๋าสักครั้งในชีวิตทำให้โนบิตะที่ฟังแบบนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะไปเอากระเป๋าของตัวเองจากปัจจุบันมาก่อนที่โนบิตะจะได้สะพายกระเป๋าพร้อมกับบอกความจริงกับคุณย่าว่าผมคือโนบิโนบิตะที่เดินทางมาจากอนาคตซึ่งคุณย่านั้นก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นโนบิตะในวัยตอนประถมสักทีและนั่นมันก็ทำให้คุณย่าก็หวังที่อยากจะเห็นเจ้าสาวของโนบิตะขึ้นมาอีกด้วยครับซึ่งโนบิตะก็เลยสัญญากับคุณย่าว่าจะพาคุณย่าไปเจอกับเจ้าสาวของเขาให้ได้แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นเพราะในเมื่อภาพจากทีวีกาลเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในวันที่โนบิตะจะได้แต่งงานกับชิซุกะนั้นมันก็พบว่าโนบิตะได้หายตัวไปจากงานแต่งงานและก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกด้วยทำให้โนบิตะกับโดราเอมอนที่เห็นแบบนั้นทั้งคู่จึงได้รีบเดินทางไปที่อนาคตทันที แต่ทว่าโนบิตะในอนาคตที่ยังไม่มางานแต่งงานสักทีนั้นมันก็ทำให้ทุกคนก็รู้สึกวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยเลยครับเพราะว่าถ้าโนบิตะยังไม่มาสักทีงานแต่งงานนี้ก็จะถูกยกเลิกไปครับทำให้โดราเอมอนที่ฟังแบบนั้นเขาก็เลยให้โนบิตะปลอมตัวไปเป็นโนบิตะในอนาคตแทนเพื่อเข้าพิธีแต่งงานแทนโนบิตะในอนาคตไปก่อนโดยจะคอยมีโดราเอมอนที่ได้ทำการย่อส่วนตัวเองคอยอยู่ข้างๆโนบิตะครับซึ่งทุกอย่างในงานแต่งงานก็กำลังเป็นไปได้อย่างราบรื่นถึงแม้โนบิตะก็อาจจะมีอาการเกรงๆอยู่บ้างครับแต่ทว่าเมื่อถึงตอนที่โนบิตะต้องกล่าวทักทายแขกทุกคนในงานนั้นมันก็ทำให้โนบิตะก็ไม่สามารถที่จะใช้คำพูดของตัวเองมากล่าวทุกคนในงานแบบสุนทรพจน์ได้โนบิตะก็เลยจึงขอเวลานอกออกมาจากในงานแต่งงานก่อนก่อนที่โนบิตะจะได้ทำการรีบตามหาโนบิตะในอนาคตมาแทนโดราเอมอนก็จึงตัดสินใจที่จะใช้ไม้เท้าตามหาตามหาโนบิตะในอนาคตแต่ทว่าไม้เท้าตามหาของโดราเอมอนนั้นเขาก็กลับลืมเอาไว้ที่บ้านทำให้ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจที่จะนั่ง time machine กลับไปเอาไม้เท้าตามหากลับมาคืนแต่ทว่า time machine ที่ทั้งคู่นั่งมาก็กลับถูกโดนแย่งไปซะงั้นและคนที่สามารถขับ time machine ได้ในยุคนี้ก็มีแค่โนบิตะในอนาคตเท่านั้นที่สามารถขับได้นั่นเองครับโดยของวิเศษทั้งหมดของโดราเอมอนที่เตรียมมามันก็ไม่มีชิ้นไหนที่สามารถพาทั้งคู่กลับไปยังปัจจุบันได้ ยกเว้นแต่ยังมีของวิเศษชิ้นหนึ่งที่เป็นความหวังสุดท้ายของทั้งคู่นั่นก็คือเครื่องส่งวิญญาณโดยเครื่องส่งวิญญาณนั้นจะสามารถส่งเวลาของผู้ใส่ไปในเวลาอื่นได้และโดราเอมอนก็ได้ส่งวิญญาณของโนบิตะไปตอนก่อนที่จะออกเดินทางซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้มันก็เคยเกิดขึ้นจริงกับโนบิตะมาก่อนแล้วเพราะในตอนนั้นทุกคนก็คงยังจำได้ดีใช่ไหมครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่พุ่งเข้ามาหาโนบิตะจนสลบไป และนั่นมันก็คือวิญญาณของโนบิตะจากอนาคตที่ถูกโดราเอมอนส่งมานั่นเองหลังจากที่โนบิตะในปัจจุบันสามารถขโมยร่างของโนบิตะในอดีตมาได้แล้วนั้นเขาจึงได้ขับ time machine มาหาโดราเอมอนก่อนที่โนบิตะจะได้ทำการกลับเข้าร่างของตัวเองคืนและส่งโนบิตะจากอดีตกลับไปในช่วงเวลาของเขาที่จากมาทำให้โดราเอมอนจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการเอาไม้เท้าตามหาจากยุคนี้ติดมือไปด้วยและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมถึงได้มีโดราเอมอนอีกคนโผล่มาแต่ทว่าไม้เท้าตามหากลับบอกว่าโนบิตะในอนาคตยังคงอยู่ในยุคนี้ทำให้ทั้งคู่จึงได้ออกตามหาตัวโนบิตะในอนาคตจนเจอก่อนที่โนบิตะในอนาคตจะได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าการแต่งงานกับชิซุกะเนี่ยมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งมากๆเลยแหละแต่ว่าก็เพราะฉันมันเป็นแต่แบบนี้ซุ่มซ่ามไม่เอาไหนชิซุกะก็เลยยอมมาแต่งงานด้วยและชาตินี้ฉันก็คงไม่สามารถทำให้ชิซุกะมีความสุขได้ ซึ่งโดราเอมอนก็เลยได้เอาทีวีกาลเวลามาเปิดให้โนบิตะในอนาคตดู เมื่อโนบิตะในอนาคตที่ไม่ได้กลับไปยังงานแต่งงานนั้น จนเวลาผ่านไปหนึ่งปี ชิซุกะก็ยังคงรอโนบิตะกลับมา และเลือกที่จะยังไม่ move on จากตัวโนบิตะครับทำให้โนบิตะในอนาคตที่เห็นแบบนั้น เขาก็เลยอยากที่จะกลับไปเป็นเด็กอีกรอบ เพื่อย้อนเวลากลับไปทำตัวใหม่ให้ดีขึ้นนั่นเอง โดราเอมอนก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ โดยการเอาเชือกสลับเปลี่ยนมาใช้สลับร่างของโนบิตะตอนเด็กกับโนบิตะตอนโตทำให้โนบิตะในอนาคตที่อยู่ในร่างโนบิตะในปัจจุบันนั้น เขาจึงได้กลับมาทำในสิ่งที่เขาอยากทำในตอนเด็กอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเบสบอล จนทำให้โนบิตะโดนใจแอนว่า หรือไม่ว่าจะเป็นการทำให้ใจแอนกับซูเนโอะวิ่งไล่ตามจับนั่นเองครับ จนเวลาผ่านไปสักพัก ก็ได้มีพนักงานจากห้างอนาคต ต้องการที่จะขอเชือกสลับเปลี่ยนคืน เพราะด้วยที่ว่าเชือกมันมีปัญหาขัดข้องเล็กน้อย และถ้าไม่ได้สลับร่างคืนภายในหนึ่งชั่วโมงล่ะก็ คนที่สลับร่างก็จะหมดสติ และสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปทำให้ทั้งคู่ที่เห็นแบบนั้น ก็เลยได้ออกตามหาโนบิตะในอนาคต ที่อยู่ในร่างของโนบิตะในปัจจุบันทันที ส่วนโนบิตะในอนาคตที่ได้บังเอิญเจอกับพวกนักเลงมอต้นเข้า เขาก็เลยได้ใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับรถหนีมา แต่ทว่าด้วยความตื้อของพวกนักเลงมอต้น พวกเขาจึงได้ตามมาซ้อมโนบิตะจนถึงที่ ซึ่งในตอนนั้นเองไจแอนท์กับซูเนโอะก็ได้โผล่มา พร้อมกับทั้งคู่ก็ได้บอกกับพวกนักเลงมอต้นพร้อมกันว่า คนที่จะมีสิทธิ์ต่อยโนบิตะได้ มีแค่พวกเราเท่านั้น ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ทำการต่อสู้กันนั่นเองครับ จนสุดท้ายมันก็เป็นฝ่ายของโนบิตะที่สามารถเอาชนะพวกนักเลงมอต้นไปได้ และด้วยเวลาที่ใกล้ครบหนึ่งชั่วโมงเต็มทีแล้วนั้น มันก็เลยทำให้โนบิตะทั้งสองคนจึงได้หมดสติไป ทำให้โดราเอมอนที่เห็นแบบนั้น เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้โนบิตะเป็นแบบนี้ไปได้ โดราเอมอนจึงได้เลือกใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ ในการพาโนบิตะในปัจจุบันไปหาโนบิตะในอนาคต แต่ทว่าด้วยเวลาที่ผ่านมาถึงชั่วโมงเต็มทีแล้ว เลยทำให้การสลับร่างคืนของโนบิตะในครั้งนี้ จึงไม่สามารถสลับร่างคืนกลับมาได้ แต่โดราเอมอนก็ได้พูดบอกกับโนบิตะไปว่า นายจะยอมให้ความทรงจำทั้งหมดของนายหายไปหรอ ความทรงจำทั้งหมดที่เราเคยทำร่วมกันมา ความทรงจำที่มีต่อชิซุกะ ไจแอนท์ และซูเนโอะ นายจะยอมให้มันหายไปจริงๆหรอ แต่ทว่าในสิ่งที่โดราเอมอนพูดไปทั้งหมดนั้น มันก็เลยเปลี่ยนไปเป็นแรงผลักดัน จนทำให้โนบิตะก็สามารถกลับคืนร่างของตัวเองได้นั่นเอง ทำเอาทุกคนที่เห็นเนี่ย ก็เป็นห่วงโนบิตะอยู่ไม่น้อยเลยครับ สุดท้ายนี้เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดลงเอยกันได้ด้วยดีนั้น มันก็เลยทำให้โนบิตะในอนาคต ก็พร้อมที่จะกลับงานแต่งงานแล้ว แต่ทว่าตอนก่อนจะกลับ โนบิตะในอนาคต ก็ได้ขอโดราเอมอนแวะที่หนึ่งก่อน ซึ่งนั่นมันก็คือวันที่โนบิตะเพิ่งเกิดนั่นเองครับ ทุกคนต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นเด็กคนนี้ลืมตามาดูโลก และคุณพ่อก็ได้ตั้งชื่อให้กับเด็กคนนี้ว่าโนบิโนบิตะ โดยมีความหมายว่าโนบิที่แปลว่าอยากให้เติบโตมาแข็งแรง และก้าวไกลไปได้ทุกที่ เป็นชื่อที่ดีที่ทางคุณพ่อและก็คุณแม่ต่างก็ชอบชื่อนี้เป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นโนบิตะในปัจจุบันก็ได้มาขอส่งโนบิตะในอนาคตถึงแค่ตรงนี้ เพราะเขาก็ได้มีสัญญากับคนสำคัญเอาไว้อยู่ ใช่ครับ คนสำคัญที่ว่าก็คือคุณย่านั่นเอง และในงานแต่งงานครั้งนี้ โนบิตะในอนาคตก็สามารถกล่าวคำทักทายแบบสุนทรพจน์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ ทำเอาคนในงานนี้ก็ถึงกับปรบมือชอบใจโนบิตะกันใหญ่เลยครับ ทำให้คุณย่าที่ฟังแบบนั้นก็ประทับใจในตัวโนบิตะเป็นอย่างมาก และท่านก็ดีใจที่ได้เห็นเจ้าสาวของโนบิตะสักทีครับ คุณย่านั้นรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่โนบิตะสามารถทำให้ฝันของคุณย่านั้นเป็นจริงขึ้นมา แถมคุณย่าก็ยังได้ขอบคุณโนบิตะที่สามารถรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับคุณย่าเอาไว้ได้ สุดท้ายนี้โนบิตะที่ได้นั่งไทม์แมชชีนกับโดราเอมอนเพื่อกลับไปยังยุคปัจจุบันของเขาคืนนั้น โดราเอมอนก็เผลอทำโนบิตะไปโดยแม่เฒ่าหลงลืม จนทำให้ความทรงจำที่ผ่านมาทั้งหมดนี้จึงได้หายไป และความทรงจำที่โนบิตะจำได้ล่าสุดนั้น มันก็คือตอนที่โนบิตะต้องพาคุณย่าไปเจอเจ้าสาวในอนาคตของเขานั่นเอง โดยโดราเอมอนก็ได้พูดทิ้งท้ายกับโนบิตะเอาไว้ว่า มันมีเหตุการณ์ที่วุ่นวายแต่ก็วิเศษมากๆเกิดขึ้น และถ้านายโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะก็ นายก็จะได้รู้เอง และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปในภาคที่สอง ก็ได้ตัดจบลงไปในที่สุด